พลตรีสกลเพชรทองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 ผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ส่งมอบบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสและยากไร้กลุ่มเปราะบาง ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ให้แก่นางสายันสีแดงอายุ 72 ปี อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นครอบครัวผู้ด้อยโอกาสและป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม อาศัยอยู่กับหลาน2คนที่ประสบปัญหาการถูกไล่ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบ้าน จากโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัย ทั้งนี้ได้รับงบประมาณจากพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งหน่วยได้เข้าดำเนินการสร้างและปรับปรุงที่อยู่อาศัยดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 พร้อมกันนี้ยังได้มอบถุงยังชีพ และผ้าห่มกันหนาวให้แก่ประชาชนและกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วย